สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูตองในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้ครูตองมีการทดลองสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลอง ครูตองอยากให้เด็กๆมาช่วยสรุปถึงประโยชน์ของดวงอาทิตย์ จากคาบที่แล้วกันดูนะคะว่า ดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ดวงอาทิตย์มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกมากมาย เพราะดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานความร้อนและพลังงานแสง โดยสิ่งมีชีวิตบนโลกจะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตในด้านต่างๆ ตัวอย่างเช่น
หนึ่ง ให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลก สอง ให้แสงสว่างช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆ สาม ช่วยให้พืชสร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สี่ เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่สำคัญ เช่น การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ห้า ช่วยในการถนอมอาหารและฆ่าเชื้อโรค หก ทำให้เกิดฤดูกาลที่เกิดจากการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ และประโยชน์ในด้านต่างๆอีกมากมาย
นักเรียนทราบถึงประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันแล้วใช่ไหมคะว่า ดวงอาทิตย์มีประโยชน์ในด้านใดบ้าง ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดลอง โดยการทดลองมีชื่อว่า ดวงอาทิตย์จอมพลัง
แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการทดลอง เด็กๆ ต้องดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรม ในไฟล์ด้านล่างที่ครูตองแนบมาให้กันก่อนเลยนะคะ
แต่หากนักเรียนคนใดไม่สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมได้ หรือไม่มีปรินเตอร์ นักเรียนสามารถใช้กระดาษ เอ สี่ เขียนบันทึกตามหัวข้อของครูตองได้เลยค่ะ
เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ คำถามเพื่อสู่เป้าหมาย เราจะรวบรวมความร้อนจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการจุดไฟได้อย่างไร แต่เด็กๆยังไม่ต้องตอบครูตองนะคะ ให้เด็กๆเก็บคำตอบนี้ไว้ในใจก่อน ส่วนคำศัพท์เฉพาะในเรื่องนี้คือ พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ คือพลังงานที่ได้จากการแผ่รังสีความร้อนของดวงอาทิตย์ เป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีศักยภาพสูงและไม่มีวันสูญสิ้น
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลอง เด็กๆ อย่าลืมเขียนข้อสงสัยในแบบบันทึกกิจกรรมกันด้วยนะคะ ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์ได้อย่างไร เด็กๆเขียนข้อสงสัยกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย
อุปกรณ์การทดลอง หนึ่ง แว่นขยาย สอง ไม้ขีดไฟ และ สาม ใบไม้แห้ง ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทดลองกันนะคะ หนึ่ง หันแว่นขยายไปทางดวงอาทิตย์ โดยจุดรวมแสงจะอยู่ห่างจากแว่นขยายประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรค่ะ สอง ให้นักเรียนสังเกตที่หัวไม้ขีดไฟและใบไม้แห้งค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อควรระวังในการทดลองกันนะคะ หากนักเรียนคนใดจะทำการทดลองที่บ้าน ต้องอยู่ในสายตาของผู้ปกครอง เพราะอาจจะเกิดประกายไฟทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ สอง อย่าจ้องที่จุดโฟกัสหรือจุดรวมแสงนานจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้สายตาพร่ามัวได้ค่ะ แต่หากนักเรียนคนใดไม่พร้อมที่จะทำการทดลอง ก็สามารถสังเกตและบันทึกผลตามการทดลองของครูตองได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูการทดลองกันเลยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากการทดลองเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ จากการทดลองเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่หัวไม้ขีดไฟและใบไม้แห้งจะมีเปลวไฟและควันไฟลอยขึ้นมานั่นเองค่ะ จากการสังเกตให้นักเรียนบันทึกลงในหัวข้อสิ่งที่ค้นพบกันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองของครูตองสนุกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยสรุปผลการทดลองกันเถอะ
จากการทดลองจะสรุปได้ว่าดวงอาทิตย์มีพลังงานความร้อน โดยเราจะใช้แว่นขยาย ซึ่งเป็นเลนส์รวมแสงมาช่วยรวมแสงจากดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดความร้อนที่ไม้ขีดไฟและใบไม้แห้ง จึงทำให้ไม้ขีดไฟและใบไม้แห้งเกิดควันและติดไฟขึ้นนั่นเองค่ะ
หากนักเรียนจดบันทึกผลการทดลองไม่ทัน นักเรียนจะสามารถกดหยุดการเล่นวิดีโอแล้วจดบันทึก หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนจดบันทึกเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถกดเล่นวิดีโอต่อได้อีกครั้งเลยนะคะ
แต่เด็กๆอย่าลืมติ๊กถูกในหัวข้อ เห็นด้วยก็ได้ เห็นต่างก็ดี พร้อมให้เหตุผลของตัวเองด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนเห็นด้วยกับผลการทดลอง ให้นักเรียนติ๊กถูกที่ช่องเห็นด้วยก็ได้ พร้อมบอกเหตุผล แต่ถ้านักเรียนเห็นต่างกับผลการทดลอง ให้นักเรียนติ๊กถูกที่ช่องเห็นต่างก็ดี พร้อมบอกเหตุผลของตัวเองด้วยนะคะ
เมื่อนักเรียนสรุปผลการทดลองเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันที่ผังความคิด โดยผังความคิดจะประกอบไปด้วยหัวข้อเริ่มต้นสงสัย การทดลอง ผลที่ได้ และคิดต่อยอดคิดอนุรักษ์ค่ะ
โดยในผังความคิดขั้นตอนแรกให้นักเรียนเขียนในหัวข้อเริ่มต้นสงสัย ก็คือเขียนสิ่งที่นักเรียนสงสัยก่อนที่จะเริ่มทำการทดลอง ต่อมาในหัวข้อทดลองอย่างไร ให้นักเรียนวาดภาพหรือเขียนสัญลักษณ์ของขั้นตอนการทดลองต่างๆ ตามที่นักเรียนออกแบบ และในหัวข้อต่อมาคือผลที่ได้ ให้นักเรียนเขียนบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทดลอง และในหัวข้อสุดท้าย คือคิดต่อยอด คิดอนุรักษ์ คิดดี โดยให้นักเรียนติดภาพหรือวาดภาพที่เกี่ยวกับการนำพลังงานแสงและพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์ไปใช้ประโยชน์ในด้านใดได้อีกบ้าง พร้อมทั้งเขียนอธิบายมาพอเข้าใจ แต่เด็กๆอย่าลืมประเมินผลงานตนเองตามระดับความพึงพอใจในด้านล่างใบกิจกรรมด้วยนะคะ
เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนตกแต่งให้สวยงาม แล้วส่งกลับมาให้ครูตอง ภายในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ด้วยนะคะ แต่ก่อนจะจากกันเด็กๆสามารถตอบคำถามเพื่อสู่เป้าหมายได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะรวบรวมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ มาใช้ในการจุดไฟได้อย่างไร
ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้แว่นขยายซึ่งทำจากเรนูนมาช่วยรวมแสงของดวงอาทิตย์ จึงทำให้เกิดความร้อนและติดไฟได้นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ครูตองมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ
เกร็ดความรู้ เรนูนคือเลนส์ที่มีลักษณะตรงกลางหนากว่าส่วนขอบ ทำหน้าที่รวมแสง ให้เข้ามารวมกันที่จุดจุดหนึ่ง เรียกว่าจุดรวมแสงหรือจุดโฟกัสนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนยังทราบอีกไหมคะว่า นอกจากแว่นขยายแล้ว เรนูนยังสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นเครื่องมือต่างๆได้อีกมากมาย เช่น แว่นตาสำหรับคนสายตายาว กล้องโทรทัศน์ กล้องถ่ายภาพ และกระจกโค้งจราจร ซึ่งติดอยู่ตามโค้งหรือมุมถนน ซึ่งสามารถทำให้มองเห็นรถที่มาจากทิศทางอื่นได้นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ครูตองขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย